ก็สวัสดีคนดูทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผม FORESC นะ ซึ่งวันนี้ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบโมงจะครึ่งแล้ว วันนี้ผมจะไปรับแมวของผมนะครับ ที่สนามบินดอนเมืองนั่นไงแมวอินเตอร์ไหมมาจาก นั่งเครื่องบินมาเลยนะ จริงๆแมวอยู่เออใช่แมวอยู่ขอนแก่นนะ แต่ว่าเราอยู่กรุงเทพไง เออแมวอยู่เชียงใหม่ครับ ก็คือแมวผมเนี่ยนั่งเครื่องบินมาเลยนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปรับแมวกัน ตอนนี้เรานัดเอาไว้ประมาณช่วง ตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะ รถไม่ได้ล้าง โอ้โห ดูดิ อะไรเนี่ย โอ้โห คือแบบรถแบบไม่ได้ล้าง ตอนนี้เราก็มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันนะครับ ร้านเด็ดนะ อร่อยไม่รู้บอกว่าเด็ดไว้ก่อนครับ อืม อร่อยเลยนะไม่ต้องปรุงเลย เราเบิ้ลครับ เพราะว่าอร่อยจริง อันนี้หมดแล้วจานแรก ต่ออีกจานหนึ่งครับ ของแท้ ไม่ต้องปรุง กินก่อนครับผมเก็บเงินครับพี่ เท่าไหร่ครับเก้าสิบบาทครับถือว่าอร่อยนะแนะนำนะ ใครผ่านมาแถวนี้ก็มาลองกินกันได้นะคนดูก๋วยเตี๋ยวเรือ ครับ อร่อยจนต้องกลับมากินอีกครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เจอกันที่สนามบินดอนเมืองเลยนะคนดู แบบยูทูบเบอร์ก่อน เนี่ย เอา ปิดสิ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ แต่ว่าสับสนเส้นทางนิดนึงนะเพิ่งมาสนามบินครั้งแรก ล่ำๆเหลือๆเปื่อยๆหน่อย จะได้เจอหน้าลูกแล้ว เดี๋ยวเราลงไปรับกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่ามาถูกหรือเปล่านะ นกแอร์ครับ แมวผมนั่งเขาเรียกว่าอะไรนะเธอนกแอร์คาคาโก้เหรอ อ๋อ ยังไม่ถึงเหรอ
ถึงเที่ยงครึ่ง
อ๋อ ถึงนี่ครึ่ง แต่เราจะไปเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคนดู เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย เราจะได้เจอหน้าลูกชายของเราแล้วนะครับ ชื่อซีนอนนะ อันนี้เราคิดชื่อไว้เรียบร้อยแล้วโอเค ซึ่งผมเนี่ยมาถึงก่อนเวลานะ ตอนนี้เวลาเพิ่งจะเที่ยงสิบห้า เขาบอกว่าประมาณเที่ยงครึ่งนะ แต่เราจะลองเข้าไปถามดูก่อนว่าเผื่อมันอาจจะมาถึงก่อนไง ตอนนี้เราก็นั่งรอนะ
กล้องแบบไม่สวยเลย
รอเวลา กล้องมันสดอะ iPhone อะ Apple รอนะคนดู ไม่รู้เรามาถูกหรือเปล่าเนี่ย เห็นมีแต่พนักงานนะ ไม่รู้ครับครั้งแรกก็ ลองดูนะ ประสบการณ์ ไปรับแมวแล้วแมวมาถึงแล้วนะครับ เอ้ยดีใจป่ะเธอ ดีใจไหม เบื่อความเป็นแบบ ต้องมันจับกล้องเอียงเงี้ยแม่งหันหลังก็ไม่ได้หันสลับไปกล้องหลังก็ไม่ได้
เออจองมาประมาณเป็นเดือนๆเลยนะคะทุกคนกว่าที่เราจะได้อะ
เก็บไปไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าประสบการณ์การเลี้ยงแมวของเราเนี่ยมันจะช่ำชองแค่ไหนนะเลี้ยงตัวแรกเป็นเชื้อรา ยกให้คนอื่นไปเลี้ยงต่อ ตัวนี้จะไหวไหมเนี่ยเท่าไหร่นะค่าตัวเท่าไหร่
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเลยเหรอไม่บอกกูเลย เห็นแล้วเหรออุ้ยมาเลย อุ้ยอันนั้นใช่ของเราหรือเปล่าน่าจะใช่นะ
ใช
นั่น่ไงเจอเลย อุ้ยอันไหนวะ
สีเทา
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายเอ้ยขวา
ขวาเหรอ
เออ
มาเลยอุ้ยพี่พี่เขาสั่งร้านเดียวกันไหมเนี่ยที่เขามาจากเชียงใหม่เหมือนกันอะเดี๋ยวไปรับ เหรอ มาเลย นี่ครับ อันนี้ชื่ออะไรครับพี่ อ๋อโอเค เราเป็นคนซื้ออุ้ยมา
ได้แล้วนะทุกคน
ขอดูหน่อยขอ มันไม่ร้องเลยมันกลัวไหมเนี่ย ดูพ่อ
จ้าเอ มานี่มาลูกมา งุยไม่กลัวเลยเว้ย
เฮ้ยไม่ร้องเลยเหรอนั่งขึ้นมาไม่ร้องเลย น้องมาถึงแล้วโอ้
ตัวไหนอะลูก นู่น
ซีนอน
อะลูกอะ
กินหนมกินหนม อืม
จะไปไหน เอากินหนมแล้ว
มันจะไปไหนแล้วลูกสุดแมปแล้วลูกเอ้ยตอนนี้แออัดอยู่ข้างหลัง อื
น่ารักจัง
ม กินหนมไหมลูก ก็เดี๋ยวเราจะกลับเลยนะคอนโดเพราะว่า
ไม่กลัว
จะไปเดินไหนต่อไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามีแมวมาด้วยนะภารกิจหลังจากนี้ก็คือ <laughs> ต้องแอบเอาขึ้นคอนโดนะคอนโดเพราะว่าคอนโดก็ไม่ให้เลี้ยงแมวนะแต่ว่าเราอยู่แค่สองคืนนะเพราะว่าเราจะย้ายกลับโคราชแล้วเพราะว่า
น้ำ
เราอยู่กรุงเทพตอนนี้เราก็ต้องมารับแมวแล้วเราก็จะเอากลับโคราชนะครับเฮ้ยแต่ว่าไม่ร้องเลยว่ะเนาะ ไม่ได้เสียงร้องเลยอ่ะมีเสียงไหมลูก
ทำ
มีลำโพงไหมเนี่ย รุ่นรุ่นนี้มีลำโพงไหมเตรียมตัวกลับบ้านกันนะเพราะว่าภายไหนต่อคงไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องพาแมวกลับบ้าน ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับคอนโด ภารกิจต่อไปคือเราต้องแอบเอาแมวไปนะ เราต้องเบาๆนะ ผมขอล้างมือแป๊บนึง เดี๋ยวลูกพ่อร้อน มาลูก มามา อ่ะเดี๋ยวถึงเวลาเขาจะสำรวจห้องก่อนนะแมว เวลาเขาย้ายบ้านใหม่เขาจะสำรวจห้องก่อนนี้เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะสำรวจห้อง
เอ้ากลัวเฉย
น่ารักอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเป็นแบบ vlog สั้นๆถ้าเกิดแบบคุณดูชอบผมก็อาจจะทำอีกนะหรือผมอาจจะอัดไปเรื่อยๆก็ได้นะอาจจะแบบไม่ชอบแต่ผมก็จะทำลงเรื่อยๆนะ โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้ากดไลค์กด subscribe ไปด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
เธอลงไปเอา
แมวหายทุกคนผมปล่อยแมวไว้ในห้องแมวหายไปไหนอ่ะ อุ้ยเดินแมวหายไปไหน มันชอบมันมันหนีไปอยู่ในซอกอะไรหรือเปล่า อุ้ยไม่มีนี่หว่า เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรอ่ะ
แล้วอยู่ท่านั้นด้วยนะ
เขาไปทำอะไร